ทุกคนครับเคยรู้สึกว่าอยากได้ EXP โดยที่ไม่ต้องไปตี monster หรือว่าอยากได้เพชรเยอะๆ โดยที่ไม่ต้องไปนั่งขุดเหมืองให้เสียเวลาเปล่าไหมครับเอาละครับสวัสดีกันด้วยนะครับ ผมเรมิรุ Channel ดูกับผมโอ๊กนะครับวันนี้อยู่เกม Minecraft Pocket Edition นะครับผมเนื่องจากเราห่างหายไปนาน โดยที่ไม่ได้ทำคลิปอะไรลงในช่องของตัวเองเลยนะฮะเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอยากจะทำอะไรนะฮะเพราะว่าการเล่นของผมก็เริ่มเบื่อแล้วนะกับการเล่นซ้ำๆปล่อยซ้ำๆมาแต่ไม่ต้องห่วงฮะคลิป Minecraft ในคอมเดี๋ยวมีมาแน่นอนนะฮะเพราะช่วงนี้เบื่อ โอเค เข้าเรื่องกันเลยวันนี้ดีกว่านะฮะโอเควันนี้ผมจะมาไอ้นี่ดูกัน จากต้นคลิปนะฮะที่ผมบอกว่าทุกคนอยากได้ XP โดยที่ไม่ต้องไปตี monster หรือไปทำอะไรก็ได้ที่มันให้ XP เนี่ยแล้วก็เราก็สามารถหาเพชรได้ง่ายๆนะฮะโดยที่ไม่ต้องไปนั่งขุดให้เสียเวลาเปล่านะฮะถ้าหากเราเจอเพชรแค่ 1 เม็ดก็พอนะฮะผมโอเคเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะฮะของสิ่งแรกที่เราต้องมีบอกไว้ก่อนนะฮะว่าเทคนิคนี้สามารถใช้ได้สำหรับเฉพาะ Minecraft Pocket Edition กับ Minecraft Bedrock มันก็เหมือนกันใช่ไหมเอาเป็นว่าใช้ได้กับ Minecraft ในโทรศัพท์กับใน Xbox นะครับผมส่วน Minecraft Java กับ Windows 10 นี่ใช้ไม่ได้นะ Java นี่ใช้ไม่ได้นอนนะฮะแต่ว่า Windows 10 ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะโอเคอย่างแรกเราก็ต้องการหนังสือที่เอาไว้เขียนนะฮะจำนวน 2 เล่ม แล้วก็ Grindstone นะฮะ 1 อัน แล้วก็ Anvil นะครับผม Anvil อีก 1 อัน แล้วก็ Diamond นะฮะ Diamond กี่อันก็ได้แล้วแต่คุณนะครับผมจะเป็น 1 อันหรือว่า 1 บล็อกหรือว่าจะอะไรก็ได้นะหรือว่าจะเป็นอย่างอื่นก็ได้นะฮะเทคนิคนี้สามารถปั๊มได้หมดนะครับโอเค เริ่มต้น เราต้องโอเคลืมไปอีกอย่างนะฮะต้องการ Enchant Book ด้วยนะสักอันหนึ่ง Enchant Book 1 อันจะเป็นอะไรก็ได้นะโอเคอันนั้นก็ทำการปรับเป็น Survivor นะฮะ Game Mode Survivor เพื่อให้ทุกคนได้รู้นะว่า ใน Survival ธรรมดาก็ทำได้นะฮะ เทคนิคนี้คุณสามารถทำได้นะฮะ ถ้าคุณไม่กลัวว่า จะเล่นเกม จะเล่น Minecraft ในของตัวเองปกติแล้วจะไม่สนุกหรือว่าอะไร นะครับผม ถ้าคุณอยากเล่นให้สนุกคุณก็ไม่ต้องใช้วิธีนี้นะฮะคุณก็เล่นตามปกติไปก็ได้นะครับผม พอแล้วเสียงรถไล่แถวบ้านเนี่ย โอเคเราเริ่มกันดีกว่าอย่างแรกนะฮะเราต้องการ หนังสือ 2 อัน อย่างต่ำนะ ไม่ใช่อย่างต่ำเนี่ย ต้องการเลยนะ2อัน จากนั้นเราเข้ามา1อันนะฮะ แล้วก็พิมพ์อะไรก็ได้นะ โอเค เราจะพิมพ์แบบนี้เข้าไป แล้วก็กดเซ็นนะ ผมแนะนำว่าให้เขียนเหมือนกันทุกอย่างนะฮะ เพื่อ จะได้ไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับผม โอเค หนึ่งตัวโอเค หลังจากเสร็จปุ๊บเราก็จะได้หนังสืออันนี้มานะฮะ หนังสือของเราก็จะเป็น หนังสือเบลอเบลอ by เบลอแล้วก็ original นะฮะ ให้คุณเมื่อคุณได้หนังสืออย่างนี้มาแล้ว ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ได้นะ ให้เขียนว่า original คุณเอามาใส่ crafting อย่างนี้นะครับผม กดเข้ามาที่ crafting โดยไม่ต้อง กดไอแถบ 5 แถบพวกนี้นะครับ ให้เราเป็นการแบบ craft ด้วยตัวเองนะครับผม โอเค แล้วมา เอาหนังสือเขียนได้อีกอันหนึ่งมาผสมกันนะครับผม เราได้หนังสืออันนี้มา ซึ่ง ตอนแรกมันเขียนว่า copy นะ ซึ่งถ้าเราทำผิดพลาดมันก็จะใช้ไม่ได้นะ โอเค จากนั้นเราก็มาเครื่อง grindstone โอเค เทคนิคนี้จะเป็นเทคนิคแรกนะฮะสำหรับคนที่ต้องการเลเวลกับ หนังสือเยอะๆนะฮะ โอเค หนังสือมาใส่อันนี้ กด โอเค ทุกคนเห็นอะไรไหมฮะ หนังสือที่ enchant หนังสือ enchant นะไม่หายไปนะครับผม แต่เราได้หนังสือกลับคืนมา โอเค ซึ่งถ้าเราทำแบบนี้ไปเรื่อย เราก็กดไปเรื่อยนะ กดไป แต่ทีนี้ เราก็จะได้ ทั้งหนังสือนะฮะ ทั้ง EXP โอเค มาดูกัน โอเค หลังจากเมื่อกี้ไม่มี EXP เลยนะฮะ ขึ้นมาเป็น 6 หลังจาก EXP level 1นะฮะ ขึ้นมาเป็น 6 ซึ่งถ้าหนังสือ Enchant level เยอะเท่าไหร่นะฮะ หมายถึงว่า Enchant เยอะมากเท่าไหร่ ก็จะยิ่งได้ เลเวลมากขึ้นเท่านั้นนะ โอเค 8 ซึ่งถ้าหากเราใช้เป็น หนังสือ Enchant สักเลเวล3หรือว่า Mending อะไรพวกนี้นะครับแบบหนังสือพวกหายากๆนะ เราจะได้ EXP เยอะกว่านี้อีกนะครับผม โอเค อันนี้ก็เป็นวิธีแรก นะในการเพิ่ม EXP แล้วก็ได้หนังสือฟรีกันด้วยนะฮะ โอเค อย่างต่อไป ปั๊มของนะครับผม ปั๊มของนี้เราสามารถทำได้ด้วยการใช้ Anvil นะฮะ แล้วก็หนังสืออันเดิม แต่ตอนนี้เราจะไปแตะต้องอะไรมันเด็ดขาดเลยนะฮะ โอเค หนังสืออันเดิมนี้จะมีผลกับทั้งสองอย่างเลยนะฮะ โดยการวิธีการปั๊มนั้น เราก็เข้า Anvil นะ แล้วก็เลือกของอะไรจะเป็นอะไรก็ได้นะ แต่ผมแนะนำให้เป็นพวกแร่ดีกว่านะ แร่ที่ขุดแล้วเป็น ingot อะไรพวกนี้นะ เป็นเหล็กเป็นทองก็ได้ แล้วก็เราเข้า Anvil นะ เราทำการเปลี่ยนชื่อมันนะ โอเค ทุกคนเห็นไหมครับ เปลี่ยนเป็น Block of Diamond แบบไม่มีตัว D นะครับผม แล้วเราก็กดเปลี่ยนไปเลย ทุกคนเห็นไหมครับ บล็อก Diamond ที่ใส่ปกติไปไม่หายนะฮะ เราก็ได้บล็อก of Diamond ที่เราใช้มาเมื่อกี้นะฮะ ที่เราเปลี่ยนชื่อไปเมื่อกี้ โอเค แต่ Anvil ก็ยังเสื่อมสภาพเหมือนเดิมนะครับผม โอเค อันนี้ก็จะเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะสำหรับคนเล่น Survival และต้องการเลเวล แล้วก็ของที่เยอะมากขึ้นโดยที่คุณขี้เกียจนั่นเองเอาง่ายๆ เราขี้เกียจแล้วก็ใช้วิธีนี้ก็ได้นะครับผม แล้วก็ส่วนที่คนเริ่มต้นใหม่หาสมุด Enchant ได้ยากนะครับ ผมก็จะมีวิธีอีกวิธีหนึ่ง มันก็จะเป็นไอ้พวกนี้เขาเรียกว่าเป็น glitch ไม่ <laughs> ใช่ glitch มันจะเป็น glitch ของ Minecraft นะครับ เราสามารถหาสมุด Enchant ได้ง่ายๆนะครับ จาก Villager นั่นเอง Villager ที่เป็น Librarian นะฮะ เดี๋ยวเราทำสักเกาะสักแป๊บหนึ่งนะ โอเค จากนั้นก็ขออนุญาตเปลี่ยนเป็น Creative ก่อนนะฮะ โอเค แล้วจะเป็น Creative แล้วนะฮะ ในทุกหมู่บ้าน ไม่ใช่ทุกหมู่บ้านสิ ส่วนใหญ่ เรียกเป็นส่วนใหญ่แล้วนะ ส่วนใหญ่ในหมู่บ้านจะมีไอ้โต๊ะวางหนังสืออันนี้อยู่นะเดี๋ยวลืมไปนะ ไอ้วิธีการปั๊มอย่างนี้นะ ให้ทุกคนหาสมุดหาของทุกอย่างให้พร้อมก่อนนะ ค่อยทำไอ้สมุดเล่มนี้ขึ้นมานะ แบบค่อยมานั่งเขียนสมุดแล้วก็เอาสมุดผสมกันอีกทีหนึ่งนะ ค่อยทำนะ เพราะว่าถ้าเราทำอันนี้ก่อน เราจะไม่สามารถทำอะไรต่อได้เลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการคราฟของ การแลกของกับ NPC หรือว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับผม เราไม่สามารถทำอะไรได้เลยนะ เราไม่สามารถเอาของเข้าตัวได้ง่ายๆ เราคราฟของของก็จะร่วง เล่นในครีเอทีฟแล้วเสกของแล้วก็เสกออกตัวนะ โอเค ผมเสกเข้าตัว แต่มันก็ออก ออกจากในตัวหมดเลยนะฮะเราต้องเสกโยนออกมาข้างนอก ซึ่งงั้นผมจะแก้ไขตรงนี้ก่อนนะฮะซึ่งวิธีการแก้ อันนี้ก็คือวิธีง่ายนะฮะเป็นการออกเกมนะครับผม ออกเซิร์ฟเวอร์ โอเคพอทำการออกเซิร์ฟเวอร์ปุ๊บเราทำการเข้าไปใหม่นะฮะ โอเคเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งสักครู่นะครับ โอเค ครับทุกคน หลังจากที่ เรานี่เสร็จนะฮะ ทำการออกเกมเข้าใหม่ทุกอย่างจะกลับเป็นปกติเหมือนเดิมนะคุณจะไม่สามารถทำการ ปั๊ม EXP หรือว่า ปั๊มของอะไรได้แล้วนะถ้าคุณ ดูอย่างนี้นะเรากดไปปุ๊บ ก็หายไปนะฮะ ทำไม่ได้แล้วด้วยการ ถ้าคุณอยากจะปั๊มอีกคุณก็สามารถปั๊มได้เรื่อยๆนะในการหาหนังสือเขียนอีกการหนึ่งมา แล้วก็ผสมกันเหมือนเดิมนะแล้วก็ทำทุกอย่างเหมือนเดิม เมื่อคุณพอใจแล้วคุณก็แค่ ออกเกมเข้าใหม่ โอเคซึ่งเรายังไม่สนนะเรามาสนอันนี้ดีกว่า นะ ซึ่งถ้า คุณอยากปั๊ม EXP แบบไวๆเนี่ยอย่างแรกคุณต้องหาคือของ Enchant นะไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ได้ แต่ที่ง่ายๆที่สุดนะฮะให้คุณหาหมู่บ้าน NPC แล้วก็ หา NPC ที่เป็น Librarian นะฮะหรือว่าเป็น คนที่แลกหนังสือนี่แหละ เดี๋ยวผมหาสักคนก่อนนะฮะ เราเสกมาใหม่เลยดีกว่า โอเค การเสกนะ โอเคปุ๊บ เป็นไหม โอเค นี่อะไรนะ Librarian อย่างนี้ ให้คุณทำการ craft ดาบ แนะนำให้เป็น ดาบเพชรนะฮะ ซึ่ง ถ้าเราโชคดีเรามาหมู่บ้านเราเปิดกล่อง เราเจอ Emerald นะฮะ สัก1อันหรือคุณทำไงก็ได้ แลกก็ได้เอากระดาษไปแลกหรือเอาอะไรไปแลกก็ได้นะฮะ ให้ได้ Emerald แค่1อันก็พอนะฮะ แต่ว่าตอนนี้ไม่มีนะ เราต้องหาตัว Librarian ที่ มีหนังสือนะฮะมีหนังสือให้เราแลก ไม่ได้อีก โอเคเดี๋ยวเราต้องหาก่อนนะครับสักครู่หนึ่งนะฮะ โอเค Librarian ตัวนี้ โอเค จะเห็นนะฮะทุกคนตัวนี้มีหนังสือนะฮะ ซึ่งถ้าคุณแลกจริงๆเนี่ย ใช้ Emerald ตั้ง 64 อัน แต่ถ้าหากคุณ เดี๋ยวเรานี่ก่อนนะ โอเค สมมติว่าคุณมี Emerald นะหนึ่งอัน เดี๋ยวผมใส่ก่อน Emerald โอเค แค่หนึ่งอันนะ แล้วก็ ทำบล็อกอะไรก็ได้นะ ล้อมรอบตัว NPC ตัวนี้นะ เพื่อให้ง่ายต่อการ ขโมยหนังสือมานั่นเองนะ ใช่แล้วทุกคน เราทำการขโมยหนังสือของมันนั่นเอง วิธีการก็ ง่ายๆนะ คุณเอาบล็อกอะไรก็ได้มากันมัน โอเค และจากนั้น ในเวอร์ชั่นของ โทรศัพท์มือถือเนี่ย หรือ PE เนี่ย แล้วก็เวอร์ชัน Bedrock เนี่ย เวลาเราถือ Emerald NPC มันจะถือของที่เราสามารถใช้ Emerald แลกได้นั่นเองนะ ซึ่งถ้าหากเราถือ Emerald ไว้อย่างนี้ แล้วเรามันหยิบหนังสือขึ้นมานะ เราสลับไปเป็นดาบอะ ฟาดมัน เรารออีกทีหนึ่งนะ แล้วก็ดาบฟาด ทำอย่างนี้ไปเรื่อยนะฮะ ให้มันถือหนังสือขึ้นมาก่อน แล้วเราก็ตีมัน โอเค เมื่อกี้หนังสือมันก็คือ power V นะฮะ เดี๋ยว ไม่ได้ fail เอาใหม่ <laughs> สักครู่นะ ที่เราทำคือหา librarian โอเค เจอละ librarian เราต้องทำให้ทันนะ แนะนำให้เอา ดาบไปใกล้กับ Emerald เลย เพื่อความง่ายนะ ซึ่งสามารถทำได้ทุกตัวนะ ทุกตัวที่ถือของนี้ เราสามารถ หรือว่าเอาง่ายนะ ไม่ได้ เราต้องฆ่าให้ได้นะ ตอน มันถือ ไอเนี่ย ถือหนังสือนะ มันจะเป็นจังหวะ ที่แบบง่ายๆนะ ไม่ง่ายดิ เรียกว่าอะไร จังหวะต้องตรงจังหวะนะฮะ พอมันถือของ ออกปุ๊บ ตี เราต้องตีให้ตายนะฮะ ตีให้ NPC ตาย ซึ่งเราก็เสี่ยงต่อการโดน Iron Golem ฆ่าด้วยนะ โอเค นี่ เห็นไหม ถ้าเมื่อ NPC ตายตอนที่มันกำลังถือหนังสือนะ มันจะ drop หนังสือที่มันถืออยู่นั่นเอง ซึ่งตัวนี้ถือหนังสือ ถอน โอเค ซึ่งทำได้กับทุกตัวนะ ทุกตัวที่สามารถแลกของได้นะฮะ นี่ก็เป็นเทคนิคอีกวิธีหนึ่ง ถ้าคุณ <laughs> อยากปล้นนะฮะ ซึ่งเดี๋ยวเอาเป็นสักตัวหนึ่ง อีกสักตัวหนึ่งนะฮะ ใครแลกไหมอ่ะ โอเค อันนี้ดีกว่า นะทุกคน มันถือขวานใช่ไหมฮะ จะ รู้ได้จากว่ามันถืออะไร แล้วก็ไปหาดูนะ แล้วก็เข้าไปดูว่า อยากจะขโมยอะไรของมันนะ โอเค แล้วถือขวานปุ๊บ ทำเหมือนเดิมฮะ สลับให้ไวนะ ตี โอเค ตามฮะ ตามไปเรื่อย แนะนำให้สร้างบล็อกรอบๆไว้ก่อนนะ เพื่อง่ายต่อการ จัดการนะฮะ มันจะได้ไม่หนี มันจะได้หนียากๆนะฮะ ซึ่งถ้าเป็น ในคอมหรือในคอนโซลนี่เราถือของสองมือได้เนี่ย เราก็สามารถ ถือ emerald ไว้อีกด้านหนึ่ง แล้วก็ถือดาบไว้อีกด้านหนึ่ง แล้วก็ทำอย่างนี้ ไปเรื่อยๆฮะ บางตัวก็ไม่ได้แฮะ เอาเป็นว่าส่วนใหญ่จะได้แล้วกันนะครับผม โอเค สำหรับคลิปในวันนี้ก็ ต้องขอลาไปก่อนนะฮะ ซึ่งนานๆก็จะมาทีนะ แต่หลังๆนี้ก็เดี๋ยวจะเริ่มกลับมาทำคลิปเหมือนเดิมแล้วนะครับผม ซึ่งถ้าหากมี เทคนิคอะไรสำหรับการเล่น Minecraft ทั้งในโทรศัพท์ทั้งในมือถือผมก็จะกลับ มาทำอีกเช่นเคยเลยครับ แบบนี้แหละ แล้วพวกการเล่นธรรมดา Survival อะไรพวกนี้ผมก็จะ กลับมาทำเหมือนเดิมนะฮะ ทั้งในคอมทั้งในมือถือเลย ทำสองอย่างไปเลยนะ เพราะว่า อาจจะมีทั้งเวลาที่ ได้เล่นคอมบ้าง ได้เล่นมือถือเป็นส่วนใหญ่บ้าง ก็จะ ทำตามช่วงเวลาของผมนะครับผม โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับผม สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ